ไป นี่ฮะ หมายที่สองครับ กับหมายข้างทางนะเป็นคลองลอกใหม่นะฮะ นี่ครับ กับผลงานกบซุปตานะครับตัวนี้รุ่น TD นะครับ นี่กับปลาช่อน หมายคลองธรรมชาติเหมาะมากครับใช้งานได้ทุกสภาพหมายนะฮะ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับกับในราคาที่เร้าใจมากครับเพียง99 บาทนี่ฮะสุดยอดมากครับ TD
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ยพี่
รถมาพอดี
เขาได้กี่ตัว
ได้3ตัวครับ นี่ฮะผลงาน TD นะครับของกบซุปตานะตัวนี้เล็กใหญ่โดนหมดครับฝากไว้ด้วยนี่ฮะราคาเพียง99 บาทสุดยอดมากครับ พอดีพี่เขากำลังจะไปแล้วตีสายขวางหน้าเขา ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยครับนี่ฮะ TD สุดยอดมากครับถูก